มา EP 2เอาสัก3 นาทีพอ เมื่อจิตเรามันตื่น inner ข้างในเนี่ย มันจะไม่อิน กับเรื่องราวเดิมๆเหมือนนกอะนกที่มันเกาะอยู่กิ่งไม้เนี่ยค่ะแล้วทีเนี้ยมันไปเกาะอยู่กิ่งที่3อยู่สูงกว่าเดิม จิตเรานะ แล้วมันจะมองลงมาเห็นตัวเก่าตัวตนเก่าเราเนี่ยค่ะ มันจะรับไม่ได้ inner ข้างในเราเนี่ยมันจะรับไม่ได้ นี่แหละจิตตื่นรู้เริ่มตื่นรู้ แล้วมุมมองของเราความคิดเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปคนละเรื่องคนละราว คล้ายๆกับตัวเราเนี่ยค่ะ มันจะคัดอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนตัวเอง มันจะคัดออกคัดออก ทีนี้ม่านตาของเราเนี่ยคือการมองของเรากับเมื่อก่อนกับตอนนี้มันไม่เข้าแก๊ปกัน มันไม่เข้ากันแล้วมันเลย เกิด มุมมองใหม่ๆความคิดใหม่ๆ เข้ามา อาหารการกินคุณก็จะเปลี่ยน คุณอาจอยากออกกำลังกาย ขึ้นคุณอยากดูแลสุขภาพตัวเองขึ้นคุณเริ่มมีความเชื่อมั่นมั่นใจตัวเอง มากขึ้น กว่า ปกติกว่าเมื่อก่อน นี่แหละค่ะสนามพลังงานของเรามันเปลี่ยน คุณจะไม่อินกับมัน มันไม่เข้าแก๊ปกันไงมันไปไม่ได้ พอเรามองเห็นสมัยเก่าของเราเนาะเราจะรู้ว่า ตัวเรานี่แหละ เป็นผู้ที่หลอกลวงตัวเองอะไรอยู่เป็นผู้ที่ติด ยึดติดอะไรอยู่ เราจะเห็นความสุขกับความทุกข์ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราจะเป็นคนรู้เอง สิ่งที่แม่หนูนาพูดยายนีพูดเนี่ยยายนีอยากให้ทุกคน อย่าเชื่อยายนีเวลาฟังอย่าตัดสินว่ายายนีพูดถูก อย่าตัดสินว่ายายนีพูดผิด ตรงนี้แหละค่ะเป็นตัวที่จะวัดจิตของเราค่ะ เราให้มันโฟกับความรู้สึกของเราเอาเพียวๆธรรมชาติเลย ทีนี้ให้ตัวจิตของเราเนี่ยเป็นผู้กระเพื่อม จิตข้างในเราให้เขาเป็นผู้ให้คำตอบกระเพื่อมออกมา ยิ่งเราอยู่นิ่งเท่าไหร่จิตเรายิ่งจะเสถียรความรู้ ของเราที่มันเป็นของเรา มันจะออกมาตามจิ๊กซอว์ชีวิตของเราเลย นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใครก็ตาม เพราะว่าทุกคนน่ะเขามีสิทธิ์ที่จะพูด ต้องให้ชีวิตเขาเป็นอิสระ เราก็ต้องมีอิสระให้กับตัวเอง ไปเป็นนกที่มันอยู่กิ่งที่3น่ะ ให้ไปเป็นนกตัวนั้นก่อนแล้วจะรู้ว่าการตื่นรู้เนี่ย มันเบิกบานจากข้างใน โอเคนะคะบ๊ายบาย <laughs> จุ๊บจุ๊บ